เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผม WangZiJao ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการแก้โค้ด Valorant 57 นะครับถ้าใครขึ้น 57 เนี่ยก็แก้ได้ทุกคนแน่นอนนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมีอยู่ 3 วิธีในการที่จะ แก้นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับผมปึ๊บ ออกกันเลยก่อนอื่นนะครับให้เรามาตรงมุมนี้นะครับผมแล้วก็ ตรง Windows แต่ละ Windows นะครับเราก็กดไปตรงนี้เลยนะครับแล้วเราพิมพ์ไปว่า Service นะครับผมนี่เราจะเห็นเจ้านี่นะครับตรงวงแดงๆที่ผมทำสี่เหลี่ยมไว้นะฮะแล้วก็กดเข้าไปเลยเอาละครับเรากดเข้ามาเราจะได้หน้านี้ใช่ไหมครับผม Service ตรงนี้แล้วเราให้เรานะครับเลื่อนไปข้างล่างนะครับเลื่อนไปเยอะๆเลยนะครับปึ๊บ เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเราหาคำข้อความสั้นๆนะครับว่า VGC ประมาณนี้ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปนะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น Automatic นะครับผมตรงนี้นี่เห็นไหม ปึ๊บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด Start นะครับผม มันก็จะได้แล้วนะครับแล้วเรากด Apply ไปปุ๊บแล้วก็โอเคนะครับประมาณนี้ พอเรากด Apply เรียบร้อยนะครับแล้วเราลองเข้า Valorant ดูนะครับทุกคนลองเข้า Valorant ดูลองเข้าวิธีที่2นะครับคือให้เรามาตรงที่ค้นหาเดิมแล้วนะครับผมให้เราพิมพ์ไปว่า configuration นะครับผม นี่ครับเราไม่ต้องกด Control Panel นะครับเรากดตรงนี้นะครับ System Configuration นะครับผมแล้วก็กดคลิกไปเลยนะครับผม แล้วครับผมต่อไปเรากดเข้ามาตรง configuration แล้วใช่ไหมครับมันจะได้กรอบสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมานะครับไอ้นี่คืออันเก่านะครับผมเลยยังไม่ได้ปิดทิ้งนะครับให้เรานะครับกดมาตรงที่คำว่า service นะครับผม แล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลยครับ เราหาคำเดิมเลยครับว่า VGC นะครับผมเอาละครับเราเลื่อนมาเราจะเจอคำว่า VGC นะครับมันจะไม่ได้ติ๊กถูกอย่างนี้นะครับผมให้เราติ๊กถูกนะครับผมแล้วเราก็กดว่า apply นะครับผมกด apply เสร็จนะครับเราก็ทำการกดโอเคนะครับมันจะให้เรา restart เครื่องนะครับแล้วก็ restart เครื่องได้เลยนะครับปกติเนี่ย คนส่วนมากก็จะแก้ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าส่วนน้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับผมแต่ได้เนี่ยเยอะน่าถึงจะแก้ได้แล้วก็กด restart ได้เลยนะครับแล้วแต่ในที่นี้ผมไม่ restart นะครับผมแล้วกดออกกดออกต่อไปคือวิธีสุดท้ายนะครับให้เรามาตรง Valorant นะครับแอปมันแล้วโหลดเรากดคลิกขวาแล้วก็กด Property นะครับผมกดไปปุ๊บนะครับผมแล้วเรากดคำว่า Open File Location นะครับปุ๊บตรงนี้นะครับผม มันก็จะบอกว่า ที่อยู่ไฟล์เราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับเรากดย้อนกลับไปอีกอันนึงนะครับผม มันจะมี Valorant อยู่ข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าแล้วเราก็กดย้อนกลับ นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราลบทิ้งให้หมดเลยนะครับกดลบทิ้งแล้วก็โหลดใหม่นะครับโหลด Riot ใหม่โหลด Valorant ใหม่นะครับผม เราก็จะได้นี่มาเลยนะครับแล้วเราก็โหลดใหม่ถ้าเกิดยังไม่ได้เนี่ยก็กดติดตามไปนะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีใหม่มาให้ทุกคนนะครับผม เราแก้2วิธีนั้นเสร็จแล้วนะครับผมเราจะลองเข้า Valorant กันดูเลยดีกว่า เอาละครับก็เราก็จะเข้าเกมได้ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังแก้ไม่ได้เนี่ยก็ กดติดตามไว้นะครับแล้วก็เจอวิธีใหม่นะเดี๋ยวผมจะหาวิธีใหม่มาให้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ